สวัสดีครับผม นายการนะครับ นี่มาดูปลาทูนะครับ ตอนนี้เราปลาทูเพิ่งมานะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าปลาทูจุของจริงครับผม นี่แหละเขาเรียกปลาทูตามหาตั้งนานแล้วปลาทู บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ฝนก็จะมาครับ ปลาก็เพิ่งจะเข้าก็เพิ่งจะมา ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับพระสะทึงนะครับผม ก็บรรยากาศก็เรื่อยๆฝนก็จะมาแล้วครับผมโน่นมาแล้ว ครับ นี่ จะมาเร็วนะครับ ปลาเพิ่งจะเริ่มเข้านะครับพอดีเพิ่งมานะครับ ก็ให้มาดูปลาทูก่อนนะครับ นี่ครับคอปลาทูนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้ก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศนอกสถานที่นะครับ ฟ้าก็ครึ้มๆฝนก็จะมา บรรยากาศสุดยอดครับผม ก็มาดูกันไปนะครับปลาเพิ่งเริ่มมานะครับ ลงสองคันนะครับผม ก็เอาแค่บรรยากาศมาให้ชมนะครับฝนก็จะมานะครับ นี่นะครับ หน้าสันเขื่อนพระสะทึงนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ลมแรงครับ นะครับ ก็จะขึ้นไปนะครับ ก็จะมานะครับเอามันกันละงานเนี้ยมีเปียกแน่นอน มาดูปลาไม่กลัวอยู่น้ำอยู่แล้วนะครับ ขอให้ได้ปลานะครับ มีเมนูนะครับ เมนูปลานะครับ ขออนุญาต อัดวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับเก็บของก่อนฝนจะมาแล้วครับสวัสดีครับ